วิธี Download บ้านจากแกลเลอรี่นะคะ คุณผู้ชมเปิดเกมขึ้นมาเข้ามาใน map ที่ต้องการจะลงเนาะขึ้นไปที่มุมขวามือด้านบนจะมีคำว่า Open Gallery ที่เป็นรูปหลอดไฟอยู่ สมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะโหลดบ้านจากของคุณ mheemeesim ให้มากดคลิกตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น EA Account ID อย่าลืมนะว่า mheemeesim ไม่ใช่ Item Name พิมพ์ชื่อ Gallery ID ของเราลงไปนะคะ กดดวงตาค้นหา หลังจากนั้นมุมซ้ายมือนะคะ เขาจะมี Category ที่แบ่งไว้ให้อยู่ มาฟิลเตอร์ตรงนี้เพื่อเพิ่มความรวดเร็วก็ได้นะคะ จะเป็น household lot หรือว่า room ก็ได้ สมมุติว่าเราอยากจะเอาบ้านนี้จากแกลเลอรี่ลงเนาะเราก็มากดปุ่มด้านขวาสุดเลย place lot ก่อนลงบ้านทุกครั้งนะคะ ให้กด shift control C เพื่อเปิดช่องใส่สูตรทางมุมซ้ายบน พิมพ์สูตร bb.move objects on และ enter ลงไป หลังจากนั้นเลือกพื้นที่ที่ท่านต้องการจะลงบ้านได้เลยนะคะ สมมติว่าเราจะลงไปพื้นที่ตรงนี้ ใครที่อยากได้โครงบ้านและไปแต่งเองนะคะ กดอันแรก unfurnished แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เป็นแบบที่เขาลงแกลเลอรี่ไว้กด furnish ไปเลยค่ะ ติ๊กถูก รอบ้านตอกตะปูสักครู่เดียวนะคะ เพียงเท่านี้บ้านก็จะมาอยู่ในล็อตที่คุณผู้ชมต้องการแล้ว กดเข้าไปเอาซิมลงแล้วก็เล่นกันได้เลยค่ะ เล่นเกมกันให้สนุกนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย